ซึ่งว่าเนี่ย ดูสิว่าผมแต่งตัวเป็นอะไร ผมน่ะเป็นคนรวยแล้ว ไม่ใช่ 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 ไปซื้ออันนั้นฟรีมา โอเค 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 โอ้ย โอ้ย วงใหญ่มาก โอ้ย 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 นี่แหละที่ผมได้ตัวนี้มา ซึ่งว่าไอ้ตัวนี้มันเก่งไง ก็เลยเอามา แต่ไอ้ตัวลัสเลเซอร์นั้นผมเก็บไว้ในกระเป๋า ผมไม่เอามา ผมมันว่าไอ้ตัวนี้มันเก่ง แต่มันเก่งจริงๆ นะครับ โอเค ซึ่งกูนั้นดีมากๆ เลยอะ โอ้โห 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 ดี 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 ดีจังเลย โอ้ ดีจังเลย โอ้ สเปคก็ได้ไป โอ้โห เงินอัพรัวๆ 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 กันนะครับ โอเค กลายเป็นศูนย์ โอเค ก็ยังดีอยู่ โอเค แล้วเดี๋ยวกูจะทำไงเนี่ย อ้าว เฮ้ย กูก็ต้องยัง อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว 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 กูจะวางตัวไหนไปวะ ชิบหายแล้ว กูลืมปิดสกิปเวฟ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ขอร้อง ขอไม่ตาย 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 โอเค กูตาย โอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 กูขอไม่ตาย เอ้ย เฮ้ย สกิปเวฟก่อน สกิปเวฟ โอเค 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 เออ ตายไหม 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 ไม่ตายแม่ง โอ้ย ชิบหายแล้ว มาเป็นแก๊ง โอ้ย ทำไงดีวะ เฮ้ย ถ้ามันมาเป็นแก๊งขนาดนั้น กูคิดว่ากูไม่รอด กูไม่รอดหรอก ไม่เอา กูยังมีอันนี้ โอเค โย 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 ชิบหายแล้ว กูลืมปิดสกิปเวฟ ย่า เชี่ย ชิบหายแล้ว ไม่ ไม่ กูยังวางตัวนี้ออก ขอไม่ตาย ขอไม่ตาย เยอะ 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 โอเค เออ เกือบตายแล้ว โอ โอเค ระวังตรงนี้ก่อน ชิบหายแล้ว ไม่ ไม่ กูไม่อยากตายตรงนี้ โอ้ย ฉันได้เลย ไม่ ไม่ โอ้ย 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 ชิบหายแล้ว ไม่ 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 กูไม่อยากตาย เฮ้ย กูไม่อยากตาย เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย ทำไงดีวะ เออ เซฟไป ไป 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 ไปแล้ว ไม่ตาย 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 วางตัวนี้ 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 โอ้ ให้ยังช่วยที่ตายอยู่ เกือบแล้ว ชิบหาย ไม่ตาย กูยังมีชีวิตรอด ยังวางตรงนี้อยู่ เย้ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอเค เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย คุณเรียกอะไรเนี่ย 700,000 เอ้ย ไม่ใช่ 70,000 เยอะไปปะเนี่ย เร็ว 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 ชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้ย เอ้ย กูตาย กูตาย ไอ้ที่กูวางตัวนี้ โอเค เออ กูไม่ได้วาง กูอัปเกรด เอ้ย ชิบหายแล้ว เออ นี่ ตัวนี้ โอเค กูเชื่อกูไม่ตาย โอ้ ไม่นะ ไม่เกินไป ชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้ย มาไปกัน เกือบ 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 โอ้ย เกือบแล้ว โอ้ย เกือบตาย ทำคลิปจบแล้ว โอ้ย เกือบตายแล้ว โอ้ย เกือบเอาชีวิตรอดยากแล้ว อันนี้ผมเอาโหมดฮาร์ดนะเนี่ย เนี่ย ผมเอาจริงนะเนี่ย กูจะมาสกิปเว็บ มันก็ดีอยู่นะ โอเค เกือบตายแล้ว เมื่อกี้กูเกือบไม่มีชีวิตรอดยากแล้ว โอ้โหนะ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน เดี๋ยวคนพูดยาก โอเค โอ้ยเนาะ เกือบตายแล้ว ชิบหายแล้ว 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 เฮ้ย อ้าว เดี๋ยว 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 กูสกิปเวฟหน่อยวะ ชิบหายแล้ว ไอ้ตัวนี้กี่เลือดวะ โอ้ย 100,000 แต่ไม่เป็นไร กูฆ่ามันได้อยู่แล้ว มันง่ายๆ เองอะ ไอ้ตัว กูไม่รู้แหละ ไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ตัวนั้นน่ะ กูจำชื่อมันไม่ได้ด้วย ไอ้ตัวที่มันวิ่งเร็ว มันวิ่งเร็ว วิ่งเร็วน่ะ ถ้าคอมเมนต์มาเดี๋ยวนี้นะ ถ้ามึงไม่คอมเมนต์กูไม่รู้แล้ว กูจะต่อยหน้ามึงเลยสัตว์ โอเค โอ้ยเนาะ มาแล้วกูปิดเสียง ไม่มีเสียงเหี้ยอะไรให้กูฟังเลยอะ เฮ้ย โอเค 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 อย่างนี้เว็บอันนี้ก็สู้ยากมากเกินไป โอเค ครับ สกิปเวฟ อาจึบ อาจึบ เอ้ย อาจึบ โอเค ชิบหาย เฮ้ย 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 แต่ไม่เป็นไร มีตรงนั้นอยู่ โอเค วางตรงนี้ต่อ บอกเลย อันนี้เป็นสิ่งที่รักของกูเลย โอเค สกิปเวฟด้วย ดูซิจะมีใครกล้ามาหากูหรือเปล่า ฮะ ฮะ โอเค อะไรเนี่ย มันก็ไปตรงไหนวะ โอเค ก็ไม่มีอะไร กูแค่เงียบเงียบเงียบนิดหน่อย เอ้ย โอ้ ชิบหายแล้ว กูจะตายแล้วเดี๋ยวนี้ เฮ้ย กูรู้สึกมันแปลกๆ โอเค ไม่แปลกๆ หรอก แค่พูดเล่นเฉยๆ โอเค อันนี้อัปเกรดไปแล้วยัง อันนี้อัปเกรดไปแล้วยัง อัปเกรดแล้ว โอเค อัปเกรดแล้ว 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 ทีนี้ต้องสู้ง่ายมากขึ้นดีกว่า เฮ้ย ไททันสปีกเกอร์แมนก็อัปเกรดด้วย เราถึงขั้นสูงสุดของไททันสปีกเกอร์แมนแล้ว โอเค ถ้ากูจะไม่ตายแบบง่ายๆ นะ โอเค ดูซิว่ากูจะรอดไหม กูจะรอดไหม กูจะรอดไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว สกิปเวฟเดี๋ยวดิ เอ้า สกิปเวฟไปเลย โอเค มันไม่ใช่ไม่มีอะไรล่ะ โอเค อ้าว ลองได้แค่นี้ อ้าว วู้ย มากองทัพเลย แต่ดีเกมผมไม่แหลก ผมไปเปลี่ยนนี้ใหม่แล้วครับผม นี่ผมไปเปลี่ยนนี้ใหม่ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเค เอ้ย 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 อ้าว วีวี ดูสิกูจะรอดไหม อัปเกรดไอ้กระต่ายโง่เนี่ยไป เดี๋ยว แล้ววงหลับอ่ะ ไม่เป็นไร มันซ้อนกันอยู่ แกไม่รอดแน่ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูไม่น่าสกิปเวฟเลย เอ๊ะ จะไม่เป็นไร กูมีวงต่อ วงไอ้นี่มันมีหลายวงไง โอเค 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 แบบนี้ก็สู้ง่ายมากเกินไป เฮ้ย โอ้โห สู้ง่ายเกินไปหรือเปล่า โอเค ถึง 6,000 แล้ว โอเค ทีนี้ก็ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ทีนี้ก็สู้ง่ายขึ้นไปละ ไททันสปีกเกอร์แมนอะ แค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ย ไททันสปีกเกอร์แมน อัปเกรดสปีกเกอร์แมนอีก โอเค โอ้ กันแบบ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันเข้าตรงไหนนะ มันเข้าเป้าไททันสปีกเกอร์แมนนั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เจ็บไข่ไหม ไททันสปีกเกอร์แมน เจ็บไข่ดิ โอเค โอเค อัพตัวนี้ต่อ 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 โอเค มันแค่ไม่มีอะไรเล่นหรอก แค่กูปิดเสียงเล่นเฉยๆ ตายซะไอ้เจ้าเมือก โอเค ไม่ตายมันก็ไปเจอกองทัพมันนั้นไปเลย บอกเลยไอ้ตัวนี้เนี่ยโหดใช้ได้ สามารถไปลงดันระดับฮาร์ดได้ ไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะ ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวไม่ได้ ต้องเอาซานต้า แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ นี่ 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 แค่นี้มันก็ได้แล้วนะ โอเค โอเค มันไม่มีอะไรเล่นเลยแหละ โอ้ยเนาะ โอเค เอาอันนี้ออก แล้วก็มาวางตรงนี้เอง โอเค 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 เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวได้กูอัพซานต้าหรือฮีวี เดี๋ยวได้กูอัพซานต้าหรือไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว โอเค แค่ไม่มีอะไรก็คือ เฮ้ยเนาะ โอ้ย วันนี้ผมเป็นหวัดแล้วครับผม เฮ้ย เนาะ ลูกเป็นหวัดขนาดนี้วะเนี่ย โอเค อัพต่อไป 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 โอเค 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 สู้ยากมากเลยอะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเจอข้างหน้าเอง
อะไรอะ มีอะไร
โอเค มันก็ไม่มีอะไรเหี้ยอะไรเลยหรอก เฮ้ย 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 โอเค มันแค่ไม่มีอะไร น้องมากวนกูเนี่ย รู้หรือเปล่าผมเป็นภาษาอะไร ภาษาอีสาน ผมเป็นภาษาอีสานนะครับ เฮามาเฮ็ดหยังวะ เวลาผมเรียกแม่ มันก็ผมเรียกอีด้วย อีแม่ อย่างนี้ โอเค เฮ้ย ชิบหายแล้ว กูจะรอดไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว กูไม่รอด เออ ชิบหายแล้ว โอ้ย กูจะเอาวางตรงไหนวะ กูจะวางตรงไหนดู โอเค วางตรงนี้ ตรงไหน แล้วมาวางตรงนี้ แล้วก็อัปเกรด อัปเกรด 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 โอเค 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 ชิบหายแล้ว ชิบหาย กูตายแน่นอน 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 เฮ้ย กูไม่น่ากดออโต้สกิปเวฟเลย ชิบหายแล้ว นี่กูเพิ่งมาเวฟ 42 เองนะ เออ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูแตกเว้ยนะ สำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย